สวัสดีครับมาเจอกันกับ Gunners News วันนี้มาพรีวิวเกมสำคัญในวันอาทิตย์คู่ 3 ทุ่มอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันครับเป็นเกมสำคัญที่ต้องกลับมาเก็บ 3 คะแนนให้ได้หลังจากที่ไปแพ้อาร์เซนอลวิลล่าเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจครับก่อนที่ในวันที่ 23 ธันวาคมอาร์เซนอลจะต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์วันนี้มีภาพรวมทั้งหมดก่อนเกมมาฝากกันครับความพร้อมไลฟ์เสร็จตัวจริงบทสัมภาษณ์ก่อนเกม จุดตัดสินที่น่าสนใจ แล้วก็สถิติการเจอกันเอาแบบครบถ้วนเพื่อให้เตรียมความพร้อมก่อนจะเจอไบรตันอย่างเต็มที่ในวันอาทิตย์นี้ก่อนจะไปฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ Channel YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับเช่นเดียวเพจ Facebook ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มต้นกันเลยมาพูดถึงฟอร์มล่าสุดและก็สถานการณ์บนตารางคะแนนกันก่อนนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเกมล่าสุดก็คือไปเสมอ PSV 1-1 แต่เกมนั้นไม่ได้มี ผลกระทบอะไรต่อการเข้ารอบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแชมป์กลุ่มตั้งแต่ก่อนลงเตะนะครับ แต่กับเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลังจากที่ชนะมา 4 เกมติดต่อกันอาร์เซนอลไปสะดุดแพ้อาร์เซนอลวิลล่า 0-1 แบบน่าเสียดายนะครับมีโอกาสแต่ว่าไม่เด็ดขาดนั่นก็ต้องเป็นบทเรียนที่จะต้องทำให้ดีขึ้นในเกมวันนี้ ในขณะที่ไบรตันเนี่ยผลงานใน ยูโรปาลีกถือว่ายอดเยี่ยมนะครับชนะมักเซย 1-0 แล้วคว้าแชมป์กลุ่มได้อย่างน่าชื่นชมเลยแหละครับแต่ว่าผลงานในลีกเนี่ยพวกเขาเพิ่งจะสะดุดเสมอเบอร์ลี่มานะครับด้วยสกอร์1-1 เมื่อสัปดาห์ก่อน สถานการณ์บนตารางคะแนนก็เลยออกมาในภาพแบบนี้ครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่2ครับเป็นรองจ่าฝูงตามหลังลิเวอร์พูลอยู่1คะแนนครับอาร์เซนอลมี36คะแนนจากการเล่น16เกม ในขณะที่ไบรตันอยู่อันดับ8ครับ16เกมชนะ7เสมอ5แพ้4มีอยู่26คะแนน5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ4แล้วก็แพ้1เกมนั่นคือการแพ้อาร์เซนอลวิลล่านั่นเองนะครับสถานการณ์ถือว่าคู่คี่มากในพื้นที่ด้านบนส่วนไบรตันก็ยังมีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้อย่างเต็มตัวเลยนั่นเองนะครับ จากเรื่องของผลงานล่าสุดรวมถึงสถานการณ์บนตารางคะแนนแล้วนะครับเราขยับมาดูเรื่องความพร้อมกันหน่อยครับเกมกลางสัปดาห์เราขาดคนนี้ไปครับก็คือกราเบรียลมาร์ติเนลลี่เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของอาการป่วยนะครับแต่ว่าล่าสุดอาร์เตต้าสัมภาษณ์ก่อนเกมระบุว่ามาร์ติเนลลี่รู้สึกดีขึ้นแล้วครับก็ทำให้คาดว่าเจ้าตัวจะกลับมามีชื่อในเกมนี้แล้วน่าจะได้เป็นตัวจริงด้วย ส่วนคนที่มีปัญหาเพิ่มเติมคือโมเมดเอลเนนี่นะครับไปเจ็บแฮมสตริงจากเกมเจอ PSV ทำให้เกมนี้จะยังไม่พร้อม มีชื่อไปกับทีม นอกเหนือจากนั้นก็มีตัวที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วอย่างยูเรนทิมเบอร์ โทมัสปาเตฟาบิโอวิเอร่าและทาเคโรโทมิยาสึ ที่จะไม่ได้เล่นในเกมนี้แน่ๆแล้วนะครับ ส่วนฝั่งไบรตันครับที่จะไม่มีก็คืออันซูฟาติครับที่ยังคงมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บฮูโลเอนชิโซแดนนี่เวลเบกซอลลี่มาร์ชนะครับรวมถึงฟูลแบ็กอย่างเปวิสเอสตูปิยาและก็ทาริกแลมตี้ที่จะไม่สามารถช่วยนกนางนวลได้ในเกมวันอาทิตย์นี้ นั่นคือความพร้อมครับมาดูคาดการณ์เสร็จตัวจริงกันหน่อยครับสัปดาห์นี้ต้องยอมรับว่าเห็นด้วยกับทาง WhoScored เลยคิดว่าอาร์เซนอลน่าใช้ชุดนี้ครับในระบบ 4-3-3 ดาวิดอารายากลับมาเฝ้าเสาครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซีเชนโกเซนเตอร์คู่เก่งครับกราเบรียลมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาตรงกลางมาตินโอเรกาเดคันไรส์กลับมาเป็นตัวจริงครับประสานงานกับคายฮาเวส ที่ฟอร์มระยะหลังถือว่ายอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่3ตัวรุกเมื่อกราเบรียลมาเตลี่กลับมาได้น่าจะเบียดทอสซาได้ครับแล้วก็ได้เป็นตัวจริงประสานงานกับกราเบรียลเชซุสและบูคาโยซาก้า ซึ่งผมมองว่านี่เป็นชุดที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลณเวลานี้แล้วนะครับแล้วก็เห็นด้วยที่อาร์เซนอลจะเลือกชุดนี้ลงสนามเพราะเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับการเจอกับไบรตัน ในขณะที่ฝั่งไบรตันระบบเก่งครับ 4-2-3-1 ประตูเป็นบาร์ตเฟอร์บรุกเกนนะครับแบ็คขวาเป็นปาสกาลกรอสแบ็คซ้ายเป็นอีกอร์ฮูลิโอครับเซนเตอร์เป็นลุยส์ดังครับจับคู่กับแยนพอลฟานเฮกกี้ คู่กลางใช้คาร์ลอสบาเลบ้าคู่กับบิลลี่กิลมัวครับส่วน3ตัวรุกนำทัพมาโดยคารุมิโตมะทางฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาเป็น ไซมอนเอดิงกราแล้วก็มิชัวเปรโดเป็นกองกลางตัวรุกส่วนหน้าเป้าก็เป็นดาวซัลโวประจำทีมอย่างอีวานเฟอร์กูสัน นั่นเองนะครับ นั่นคือเรื่องของความพร้อมก่อนเกมนี้ซึ่งก็ถือว่าทีมเราพร้อมทีเดียวนะครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเองนะฮะ มาดูสัมภาษณ์ก่อนเกมกันหน่อยครับสำหรับมิเกลเตต้าว่ายังไงบ้างเมื่อพูดถึงคู่แข่งรายนี้อย่างไบรตันนั่นเองครับ อย่างแรกอาร์เตต้าโดนถามถึงความสำคัญของเกมนี้เหมือนกันว่าเดี๋ยวคุณต้องเจอกับไบรตันวันอาทิตย์เนี่ยแล้วเดี๋ยว23 ธันวาคุณเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยความสำคัญของเกมนี้มันต่างไปบ้างไหมแบบนั้นใช่ไหมครับ อาร์เตต้าก็บอกว่าโอ้มันก็เหมือนทุกๆสัปดาห์ครับไม่ได้พยายามทำให้มันพิเศษไปกว่ากันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาร์เซนอลต้องเจอทุกๆทีมครับ โปรแกรมว่างไงก็ต้องเป็นแบบนั้นซึ่งช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าการเจอไบรตันต่อลิเวอร์พูลก็คือเป็น2เกมใหญ่สำหรับอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลต้องโฟกัสอย่างเต็มที่แต่ว่าเป้าหมายยังเหมือนเดิมทุกเกมก็คือต้องการจะเก็บชัยชนะให้ได้นั่นคือจุดที่ชัดเจนครับ แล้วก็มีคำถามต่อเพราะว่าสถิติระยะหลังเนี่ยอาร์เซนอลเจอไบรตันไม่ค่อยดี ผู้สื่อข่าวถามว่าอะไรที่ทำให้ไบรตันเป็นทีมที่โอ้โหแพ้ยากครับเขาบอกว่าก็ชัดเจนว่าไบรตันเป็นทีมที่ดีครับ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ทีมสามารถ control ได้เนี่ยทีมก็ไปเสียประตู แล้วหลังจากนั้นก็ มีปัญหาที่จะกลับมาสู่เกมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่เมื่อดูภาพรวมจากปีที่แล้วอาร์เซนอลแพ้คารังต่อไบรตัน 0-3 นะครับทีมที่จะจำเป็นที่จะต้องเล่นให้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นคือจุดสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องดีขึ้นในเกมนี้ ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ของไบรตันอาร์เตต้าชมเลยนะครับบอกว่าโอ้ พวกเขาดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ไบรตันก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วได้เล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็ประสบสำเร็จด้วยหลังจากผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับทุกคนคงได้เห็นในเกมที่ชนะมักเซย1-0 ไปแล้ว แล้วคุณต้องอย่าลืมว่านี่คือผลงานหลังจากที่พวกเขาต้องปล่อยผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย มีนักเตะบาดเจ็บหลายคน ดังนั้นต้องมอบเครดิตให้กับไบรตัน โรเบโต เดเชวีทีมงานสตาฟโค้ชกับสิ่งที่ทำณเวลานี้พวกเขาน่าประทับใจมากๆ แต่มันก็ชัดเจนว่า อาร์เซนอลจำเป็นที่ต้องเน้นมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ให้ได้นั่นเอง ยกระดับผลงานครับเพื่อกลับมาเก็บ 3 แต้ม เพราะนี่คือคู่แข่งที่มันไม่ง่ายในมุมมองอาร์เตต้านั่นเองนะครับ จากเสียงตัวจริงบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเกี่ยวกับทีมคู่แข่งแล้วมาดูจุดที่ต้องพูดถึงกับคู่แข่งรายนี้กันหน่อยว่าตรงไหนที่เราต้องระวังนะครับ พูดถึงพื้นของการเล่นของไบรตันกันก่อน พวกเขาเล่นระบบ 4-2-3-1 นี่คือทีมเล็กที่เล่นฟุตบอลแบบทีมใหญ่เลยครับ แล้วผลงานนี้เป็นทีมใหญ่ได้ทีมหนึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบจากฤดูกาลที่แล้วต่อเนื่องถึงฤดูกาลนี้ เป็นทีมที่ต่อบอลได้เก่ง pressing ได้เยี่ยม เกมรุกจากด้านข้างอันตราย ไม่เชื่อต้องเชื่อครับไบรตันมีสถิติครองบอลต่อเกมเยอะที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับ 59.5% ต่อเกม มากกว่าแมนซิตี้ อาร์เซนอล สเปอร์ และลิเวอร์พูลที่ไล่เรียงลงมาในกลุ่ม top 5 ใน category นี้ ส่วนการสร้างสรรค์โอกาสก็ไม่ธรรมดาครับ พวกเขาเป็นเบอร์ 4 ของลีก สร้างสรรค์โอกาสลุ้นได้ 15.5 ครั้งต่อเกม เป็นรองเพียงแค่ลิเวอร์พูล สเปอร์ และแมนซิตี้ แถมยกอาร์เซนอลด้วยนะครับ ถือว่าเป็นทีมที่พร้อมจะเปิดเกมรุกสู้ มีเกม pressing ที่เยี่ยม แล้วก็ เกมรุกที่ว่าเนี่ยความอันตรายของเขา ถ้าบอกว่าจุดไหนที่เราต้องระวังแน่นอนต้องเป็นคนในภาพอย่างคาโอรุ มิโตมะครับ มิโตมะในฤดูกาลนี้ในแง่ของสถิติส่วนตัวเนี่ยเขาทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับ จากการเป็นตัวจริง 11 เกม แล้วก็สำรองอีก 4 เกม ถือว่าเป็น key man คนสำคัญ แล้วภาพรวมการเล่นของไบรตันในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขามักจะเลือกเน้นการโจมตีทางฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวาด้วย ดังนั้นวันนี้เบนไวท์โดนทดสอบแน่นอนครับในการเจอกับคารุมิโตมะ แล้วอาร์เซนอลก็โดนทดสอบกับการเจอกับทีมที่เล่นเกม pressing ดี แล้วก็ครองเกมได้เก่งด้วยครับ จะได้ว่าการเจอกันฤดูกาลที่แล้วที่อาร์เซนอลแพ้เนี่ยอาร์เซนอลมีปัญหากับวิธีการเล่นของไบรตันพอสมควร เป็นทีมที่เล่นเจอทีมใหญ่ไม่กลัวแล้วก็มีความมั่นใจครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่อาร์เซนอลต้องระวังครับ ถ้าปล่อยให้ไบรตันเล่นอย่างมั่นใจได้ เขามีอาวุธที่พร้อมเล่นงานอาร์เซนอล แล้วโดยเฉพาะ ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่เราต้องระวังมากเป็นพิเศษอย่างคารุมิโตมะ เช่นเดียวหน้าเป้าอย่างอีวานเฟอร์กูสันด้วย แต่ในขณะเดียวกันครับไม่ใช่ว่าโอ้โหไบรตันจะไม่มีจุดที่อาร์เซนอลทำอะไรไม่ได้เลยครับ จุดหนึ่งที่ไบรตันถูกชี้ว่าเป็นจุดอ่อนก็คือเกมรับนะครับ เกมรุกซีซั่นนี้เนี่ยไบรตันยิงไป 33 ประตู ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ยิงเทียบเท่ากับอาร์เซนอลเลย เป็นรองเพียงแค่ลิเวอร์พูล แมนซิตี้และวิลล่าที่ทำได้มากกว่าเท่านั้น แต่เกมรับเนี่ยไบรตันเสียไปเยอะครับเสียไปถึง28ประตูในฤดูกาลนี้ เกมรับไม่ใช่จุดเด่นจุดแข็งของพวกเขาอะเป็นทีมที่เสียประตูง่ายพอสมควรเท่านับในกลุ่มท็อป 10 เนี่ยมีเพียงแค่เวสต์แฮมที่เสียประตูเยอะกว่าเท่านั้นเลย ซึ่งจุดที่ถูกมองว่าไบรตันมักจะมีปัญหาก็คือ เป็นทีมที่มีความผิดพลาดส่วนบุคคลให้ได้เห็นเหมือนกัน แล้วเวลาที่พวกเขาขึ้นเกมรุกแล้วเจอเกม counter attack เนี่ยมักจะมีปัญหาในการ เล่นเกมรับแบบนั้น นั่นคือภาพ ที่เราเห็นชัดๆและอีกหนึ่งอย่างก็คือการเจอกับผู้เล่นตัวริมเส้นที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีๆเนี่ยไบรตันปีนี้มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าแบ็กซ้ายเนี่ยปกติเป็นเปวิสเอสโตปิยานเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับแต่ปีนี้ใช้อีกอร์ฮูลิโอจากเซนเตอร์ขยับมาเล่นด้านข้างเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนที่คล่องตัวนักเมื่อเทียบกับ เปวิสเอสโตปิยานดังนั้นผมมองว่าคนที่อยู่ในภาพของเราอย่างบูคาโยซาก้าเนี่ยแหละมีโอกาสที่จะเป็น key man สำคัญหรือทีเด็ดชั้นยอดเลยครับในการเล่นงานกับพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่าพื้นที่ฝั่งขวาของเรามี บูคาโยซาก้ามาตินโอเดกาและเชซุสเนี่ยเป็นคนที่ขยับเข้ามาช่วยแล้วก็เปิดพื้นที่ได้ด้วยผมก็มองว่าวันนี้จะจับตาดูฝั่งขวาในการสร้างสรรค์เกมแล้วก็ลุ้นเรื่องการทำประตูมากเป็นพิเศษเพราะมองว่าแบ็กซ้ายของไบรตันเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่คล่องตัวแล้วบูคาโยซาก้าน่าใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากพอสมควรต้องดูว่าไบรตันจะซ้อนพื้นที่ตรงนี้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนแล้วการเล่นในบ้านผมเชื่อว่า เกมนี้อาร์เซนอลเน้นเป็นพิเศษครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเราเคยเจอ สถานการณ์ที่ เจ็บปวดแล้วรู้ดีว่ามันจะต้องดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนและรู้ดีว่าเกมนี้มันยากขนาดไหนในการเจอไบรตันแล้วเราต้อง รวบรวมสติมุ่งเน้นเต็มที่ครับเพราะว่าเราเพิ่งจะสะดุดมาวันนี้ต้องเอา3แต้มให้ได้ กับเกมวันอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไปเกาะกลุ่มหัวตารางคะแนนหรือให้ดีเราอาจจะได้มีโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงด้วยก็ได้ อย่างที่บอกไปว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นซีซั่นที่เราเจ็บปวดกับการเจอไบรตันครับแต่ต้องบอกว่าภาพรวมในการเจอการอาร์เซนอลมีปัญหาพอสมควรนะครับ3นัดหลังสุดที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอกับไบรตันนับรวมทุกรายการแพ้หมดเลยครับ ปลายซีซั่นที่แล้วแพ้คารัง0-3 เกมคาราบาวคัพก็แพ้คารัง1-3 ซีซั่น 2021 ถึง 2022 ก็แพ้คารัง1-2 ครับ ครั้งล่าสุดที่อาร์เซนอลชนะไบรตันได้ต้องย้อนกลับไปในตอนที่เปเป้ยังอยู่กับทีมเลยครับก็คือฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมครับอาร์เซนอลชนะไบรตัน 2-0 จาก 2 ประตูของนิโคลัสเปเป้ครับ แล้วถ้าวัดกันในช่วงเวลา 5 ฤดูกาลหลังสุด ที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอไบรตันนะอาร์เซนอลชนะนัดเดียวนะครับ ก็คือปี 2021 ที่ว่ากันไปเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นมันจะเห็นภาพได้ว่านี่เป็นทีมที่อาร์เซนอลเจอทีไรมักจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นมันต้องเนี้ยบต้องละเอียดจริงๆสุดท้ายแล้วนี่เป็นเกมที่วัดกันในเรื่องของคุณภาพครับ สิ่งแรกที่ผมว่าเราเก็บบทเรียนมาจากเกมเจอวิลล่าได้คือเราต้องนิ่งพอในช่วงออกสตาร์ทเกม ไบรตันมีตัวมีความเร็วที่จะเล่นงานกับพื้นที่ว่างหรือว่าช่วงเวลาที่เราผิดพลาดได้แน่ๆครับ ออกสตาร์ทให้นิ่งคุมเกมให้อยู่ครับ ถ้าผ่านช่วงเวลาต้นเกมไปเราคุมเกมอยู่เนี่ยความมั่นใจจะมาครับแล้วค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆแล้วจังหวะที่ไบรตันเผลอเนี่ยดักตัดจังหวะแล้ว counter attack เน้นๆจังๆเนี่ยผมว่าจังหวะแบบนี้เราน่าจะมีให้เห็นแล้วก็เกมด้านข้างวันนี้สำคัญแน่ๆครับผมว่าได้ทดสอบไบรตันมากพอสมควรทั้งปาสกาลกรอสแล้วก็อีกอร์ฮูริโอ แล้วผมเชื่อว่า แนวรุกของเราตอนนี้ถือว่า ในภาพรวมมันขาดแค่จังหวะจบสกอร์ สิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลจะชนะไบรตันได้เกมนี้ผมว่าคือเรื่องของความเด็ดขาดเรื่องของวิธีการเล่นผมยังไม่ห่วง เพราะผมมองว่าในเกมเจอแอสตันวิลล่าที่มันมีแรงกดดันมากๆเนี่ยอาร์เซนอลทำให้เห็นว่าโอเคเราสร้างสรรค์โอกาสได้ในเกมเจอวิลล่าพาร์คแต่ว่าเกมนี้ ความเด็ดขาดเป็นจุดสำคัญผมเชื่อว่า ความหลากหลายในเกมรุกเกมด้านข้างการขยับหาพื้นที่ของคาฮาแวร์ตซ์ความหลากหลายของเชซุสหรือมาร์ตินโอเรกาที่ หาจังหวะยิงแถว2ได้ดีเนี่ยเกมนี้ถ้ายกระดับคุณภาพในความเฉียบคมขึ้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะได้แน่นอนแล้วผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่อาร์เซนอลจะชนะไบรตันได้สักทีหลังจาก2ฤดูกาลล่าสุดกับเกมพรีเมียร์ลีกที่เอมิเรตส์เราแพ้มาโดยตลอดแล้วเราอยากจะลบฝันร้ายจากฤดูกาลที่แล้วที่แพ้แบบหมดรูปคาบ้านในช่วงท้ายซีซั่น แล้วถ้าชนะเกมนี้ความมั่นใจมันจะมากขึ้นแน่ๆครับก่อนที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์แล้วเรายังสามารถกดดันคู่ดึกในวันอาทิตย์นี้ได้ด้วยเราเตะ3ทุ่มลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่5ทุ่มครึ่ง ต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราเด็ดขาดขึ้นกว่านัดที่แล้วโอกาสที่จะเก็บ3แต้มเรามีครับแล้วตัวผู้เล่นหลายคนเราค่อนข้างสดครับมัก ไบรตันในเกมของมักเซยเนี่ยยังต้องใช้ตัวหลักหลายคนอย่างคารุมิโตมะก็เล่นตลอด90นาทีอาจจะมีอาการล้าเข้ามาเกี่ยวข้องได้เพราะเราเห็นตัวอย่างหลายๆทีมครับที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในบอลยุโรปมากเนี่ยมีปัญหากับการจัดทัพกับ2รายการนิวคาสเซิลคือตัวอย่างนั้นซึ่งผมมองว่าณเกมนี้เนี่ยนักเตะของเราหลายคนสดกว่าเพราะได้พักกันมาเต็มๆเลยครับ หลายคนเลยจากเกมที่เจอ PSV ดังนั้นผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลทำได้นะครับแอบหวังไกลถึง clean sheet ด้วยมองว่าที่สกอร์2-0แล้วกันครับแล้วมองว่าบูคาโยซาก้าจะเป็นทีเด็ดสำคัญของเราในการเจอไบรตันแต่ละคนคิดยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับสกอร์ คิดว่าจะออกมาทางไหน นักเตะที่จะเป็นคนตัดสินเกมเป็น key man ในเกมนี้เนี่ยมองไปที่คนไหนมาแลกเปลี่ยนกันก่อนเกมนะครับ วันนี้มาพรีวิวล่วงหน้า 1 วันเลยให้ได้เก็บรายละเอียดเก็บข้อมูลให้เต็มเต็มกระเป๋าเต็มความพร้อมแล้ววันอาทิตย์เดี๋ยวรอเชียร์ด้วยกันคู่3ทุ่มอาร์เซนอลเจอไบรตันแล้วก็มาเจอกันหลังเกมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้าติดตามนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทางช่องทาง Facebook ของ Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลขอบคุณมาก ๆ ที่อยู่ด้วยกันเสมอมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันตลอดไป ในฤดูกาลนี้เดินหน้าไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับอาร์เซนอลจงเจริญ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ